ถ้าท่านทั้งหลายเป็นแม่ทัพต้องเคลียร์พื้นที่โดยใกล้ชิดของกองทัพไปท่านเดี๋ยวลบผิดนะ ขอฝากท่านผู้บริหารไว้ด้วยเป็นข้อคิดเหมือนกัน อาตมาไปมีพระอยู่ห้าองค์ฝึกไว้อย่าเก่ง ฝึกเก่งที่สุดรับรององค์นี้ของเราแจ๋ว นะ สั่งแล้วสั่งอีกองค์นี้ทำหน้าที่นั้นหน้าที่นั้นแจกงาน แต่วัดนี่แจกงานไม่ได้เหมือนราชการมันมีเงินเดือน วัดไม่มีเงินเดือนให้เขา แจกงานไม่ได้ทำด้วยศรัทธา ถ้าเขาไม่มีศรัทธากับเราเมื่อไรเขาก็ไปมานาน ทิ้งงานทันทีอย่าลืม ไม่ใช่ระบบแจกงานอย่างท่านทั้งหลายเราจะพูดแจกงานกรมประชาสัมพันธ์กรมสื่อสารกรมประสานงานกรมพลังงานสี่เกลียวเข้าคนเดียวทำได้ นี่วัด ต้องทำได้หมดพอไปกลับมาเนี่ยหมดเลย เครื่องพิมพ์ก็หาย เลขาก็เขาเช่าไป ห้าองค์ไม่มีเหลือเลยให้เล่นลาสังทอง พาเล่นเรื่องลัคนาวงศ์เลยกลับมาห้าองค์ไม่มีอยู่แม้แต่องค์เดียวไปไหน ไปไหนรู้ไหมผอ.เงียมไปไหนรู้ไหม เขาเช่าไปเฝ้าบ้านหมด ตอนเจ้าโผอยู่ไม่มาเช่านี่มันผิดเรื่องอย่างนี้ นี่บางคนก็ไม่ทราบไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้แต่ประการใด นี่ขอฝากใจเจ้าหน่วยด้วยผู้กำกับการแสดง นี่มีความหมายเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นก็จะพูดแนวนี้ก่อนว่าจริยธรรมกับ โรงเรียน เข้าตรงไหนก่อน ชั้นประถมถ้าจะเข้าตรงไหนก่อนล่ะ หลักสูตรนี้เขาจะไปทำหลักสูตรนะจะเข้าตรงไหนก่อนเด็กชั้นประถมยังเด็กเล็ก มันจะรู้คุณธรรมทางพุทธศาสนาตรงไหนเริ่มต้นก่อนเป็นอันดับต้น ขอท่านเตรียมตัวทุกคนพรุ่งนี้ตอบทีวี เขาต้องสัมภาษณ์ทุกคนนะ เอาแน่ๆ เตรียมไว้หรือยัง คืนนี้เห็นจะนอนไม่หลับมั้ง วิธีที่สอง จริยธรรมของมัธยมศึกษา เขาต้องถามเขาพวกคณาจารย์ทั้งนั้น เพราะคณาจารย์นี่ระดับด็อกเตอร์ทั้งนั้น เขาต้องถามในทุกระดับประถมศึกษานี่มันเป็นภาคบังคับ เรียกว่ามนุษย์สมบัติต้องเป็นมนุษย์ภาคบังคับ แต่สวรรค์นิพพานนั้นไม่บังคับแล้วแต่ศรัทธาจะไปได้ ถ้าใครทำก็ไปได้ใครไม่ปฏิบัติก็ไปไม่ได้ มันก็มีความหมายอย่างนี้เป็นต้นนี่เหตุผล เพราะฉะนั้นก็ขอแนะแนวสั้นๆนะ เราว่าหลักสูตรนี่ต้องใช้ยาว แนะแนวว่าปฐมศึกษานี่อย่าลืม เอาเด็กให้เห็นทั้งรูปธรรมนามธรรมก่อน ให้ได้ โลกธรรมคืออะไรศาสนพิธีนะตั้งโต๊ะหมู่ตั้งอะไรให้เด็กมันเห็นนี่เขาทำอย่างนี้เด็กมันเห็นว่ามันจำได้แม่นดีกว่าคนโตๆคนแก่ๆอยู่บ้านหนึ่งเขาตั้งศาสนพิธีนะเด็ก แปดขวบนั่นนะ เดินต้อยต้อยต้อยมานี่แม่ตั้งเพชรตั้งเพชรนี่เห็นไหมเนี่ย เด็กคนนี้ไปกับแม่เขาไปบ้านหนึ่งเขาตั้งโต๊ะหมู่บูชาเขาเอาไอ้ดอกไม้ไว้ข้างล่างแล้วผ่านเด็กแปดขวบมันจำแม่นจังบอกแม่ที่บ้านเราไม่ได้ตั้งอย่างนี้นะ ที่บ้านเราต้องเอาแจกันไว้ข้างบนนะนี่เห็นไหมเด็กเด็กนี่เด็กเด็กศาสนพิธีอย่าลืมนะ ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วยต้องรู้นะ